ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก คุณกำลังทำอะไร หลัวหยูเฟิงตกตะลึง คุณไม่อยากไปห้องน้ำเหรอ เราจะช่วยคุณ แพทย์และพยาบาลหญิงกล่าวพวกเขารีบวิ่งไปทีละคนกระตือรือร้นที่จะรอราวกับว่าช่วยหลัวหยูเฟิงไปที่ห้องน้ำเป็นเรื่องของบารมีสูงสุดที่เกินจริงไปกว่านั้นคือมีแพทย์และพยาบาลจำนวนมากมองมาทางนี้ที่ด้านนอกประตูราวกับว่าเขาได้ยินสิ่งที่รบกวนจิตใจ เมื่อกี้เขาดูดูถูกและเย้ยหยันแต่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดมารวมกันกองลิ่งชานเงยหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจเธอรู้ดีว่า Jiang Feng พี่เขยของเธอได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมเพียงใดแต่คนอื่นจะรู้ได้อย่างไร แม้แต่กองอี้อิงเก้ก็ดูประหลาดใจนอกโรงพยาบาล Jiang Feng ต่อสายของชายชราขอแสดงความยินดีตอนนี้คุณได้ครอบครอง Palace Dragon Gate อย่างสมบูรณ์แล้วราชามังกรชรากล่าวด้วยความโล่งใจ ฉันคิดว่างาน Global Martial Art Conference นั้นยากมากแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ยาก Jiang Feng ยิ้ม ปรมาจารย์มังกรผู้เฒ่ายิ้มและพูดว่าการประชุม Global Martial Art ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณแต่คุณต้องรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ตอนนี้คุณก็มีคุณสมบัติที่จะรู้ความจริงของโลกนี้แล้ว ความจริงของโลกนี้ Jiang Feng ตกตะลึงสับสนเล็กน้อยคุณหมายความว่าอย่างไรคุณจะไม่บอกฉันว่าโลกนี้เป็นของปลอมใช่ไหมอาจารย์ มังกรชรารู้สึกขบขันโดย Jiang Feng ไอ้สารเลวคุณรวยมากจินตนาการแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ที่ฉันอยากจะบอกคุณก็คือพลังพิเศษเหล่านั้นที่คุณรู้จักในตอนนี้ อัญญประกาศคู่จริงๆแล้วพวกมันล้วนเป็นไก่และสุนัขประเด็นคืออะไร Jiang Feng เริ่มสับสนมากขึ้นคุณปู่คุณหมายความว่าอย่างไรฉันไม่เข้าใจปรมาจารย์ มังกรผู้เฒ่ายิ้มและพูดว่าในความคิดของคุณพลังใดคือพลังที่ทรงพลังที่สุดในโลก Palace Dragon ประตู Jiang Feng พูดอย่างอ่อนแรงอะไรต่อไป เจ้ามังกรเฒ่ายังคงถามต่อไป Jiang Feng กล่าวว่าต่อไปควรเป็น Dragon Slaying Hall ใช่ไหม ในรอบชิงชนะเลิศของ Global Martial Art Conference ผู้หญิงสวมหน้ากากมาจาก Dragon Slaying Hall แต่ฉันรู้สึกว่านอกจากอาวุธของเธอแล้วเธอยัง เป็นไม่แข็งแกร่งดังนั้นในความคิดของฉัน Dragon Slaying Palace น่าจะแตกต่างจากของเรามาก อัญญประกาศคู่คุณคิดผิดจริงๆอันที่จริง Dragon Slaying Palace นั้นทรงพลังมากกว่าที่คุณคิดไว้มากปรมาจารย์มังกรผู้เฒ่ากล่าวไกลเกินกว่าจินตนาการของฉัน ปากของ Jiang Feng กระตุกปรมาจารย์มังกรคนเก่ารู้สึกภูมิใจ Dragon Slaying Hall เดิมเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่มันถูกบดขยี้และแซงหน้าโดยคุณปู่ของคุณและฉันก็เป็นผู้นำของ Palace Dragon Sect ในการเปรียบเทียบจริงมันไม่ดีเท่าเราโดยธรรมชาติ แต่ช่องว่างไม่ใหญ่เกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Lord of the Dragon Slaying Hall เขาแข็งแกร่งมากและอายุน้อยมากยังเด็กมาก เมื่อได้ยินสามคำนี้ Jiang Feng ก็ตื่นตัวทันทีผู้เฒ่ามังกรกล่าวว่าหากนับอายุของเขาเขาแก่กว่าคุณประมาณสิบปีแต่เขาอายุแค่สามสิบเท่านั้นยังเด็กมากอะไรนะ หัวหน้าของ Dragon Slaying Hall ซึ่งเป็นองค์กรที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกคุณเพิ่งอายุสามสิบในปีนี้ ที่จะสามารถเข้าถึงความสูงดังกล่าวในวัยนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่แข็งแรง แม้จะมองโลกทั้งใบก็สามารถยืนหยัดอยู่กับเขาในฐานะชายร่างใหญ่ได้ฉันเกรงว่ามีเพียง Jiang Feng เท่านั้นที่อายุน้อยกว่าเขา แต่ตอนนี้ Jiang Feng อยู่ในความดูแลของ Palace Longmen แม้ว่าในทางทฤษฎีแล้วเขาจะอยู่ในระดับเดียวกับเขา ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ความแข็งแกร่งยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ หลอดมังกรชราพูดอย่างจริงจังหลอดแห่งวังสังหารมังกรคือคู่ต่อสู้ที่เจ้าต้องเผชิญหน้าในอนาคตเขามีพลังมากถึงขนาดที่ข้าจะฆ่าเขาไม่ได้จริงแม้ว่าเจ้าต้องการเพื่อฆ่าเขา มันไม่จริงเหรอที่จะฆ่าเขา มุมปากของ Jiang Feng ยังคงกระตุกเขารู้ว่าหลอดมังกรผู้เฒ่านั้นทรงพลังมาก ในเวลานั้นเขาเดินทางไปทั่วโลกกับคุณปู่เป็นเวลาหนึ่งปีไม่ว่าจะเจอคนเข้มแข็งมากแค่ไหน คนอะไรดีที่ได้เจอโดยพื้นฐานแล้วเป็นการฆ่าด้วยนัดเดียวไม่มีความฉาบฉวยใดๆปู่เช่นนี้ไม่สมจริงที่จะต้องการฆ่าเขาเป็นไปได้ว่าหลอดแห่งโถงสังหารมังกรแข็งแกร่งเพียงใด หลอดแห่งห้องโถงสังหารมังกรเป็นคู่ต่อสู้ที่คุณจะต้องเผชิญหน้าในอนาคตดังนั้นอย่าวางใจในเกียรติยศของคุณความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณไม่เพียงพอ เพียงแค่ความคิดสูงสุดของ Dragon Sect ที่ไม่มีใครเทียบได้เสร็จสมบูรณ์แล้วและมันก็เป็นห่างไกลจากความสามารถในการต่อสู้กับศัตรูในอนาคตเหล่านั้นปรมาจารย์มังกร ชราส่ายหัวเขาพูดว่ามีอีกหนึ่งคนที่คุณควรให้ความสนใจมีอีกคน ใคร Jiang Feng ตกตะลึงปรมาจารย์มังกรผู้เฒ่ายักหน้าคุณเจอคนคนนั้นแล้ว Jiang Feng ตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของคุณปู่และภาพที่สวยงามก็แวบเข้ามาในหัวของเขาคุณหมายถึงแอนดี้รองเหรอ Jiang Feng พูดอย่างจริงจัง เด็กสามารถสอนได้มันเป็นเธอจริงๆมีความลับมากมายซ่อนอยู่ในตัวเธอคุณเลือกที่จะช่วยหรือไม่ช่วยเธอก็ได้เธอทำได้แต่ถ้าคุณทำให้เธอผิดหวังฉันจะไม่ปล่อยเธอไป จิตใจของ Jiang Feng เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม คุณปู่บอกความจริงแอนดี้รองเกี่ยวอะไรกับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนั้น ลองจูโรส Jiang Feng ตะคอกเบาๆ แอนดี้รองเป็นคนรักของคุณได้ไหม ออกไปจากที่นี่ไอ้หนู คุณปู่ของคุณเป็นคนแบบไหน ปรมาจารย์มังกรชราพูดไม่ออกเขาแทบกระอักเลือดเด็กคนนี้แกล้งเป็นอะไร แล้วทำไมคุณถึงบอกเรื่องนี้กับฉันโดยเฉพาะ คุณไม่พูดถึงคนอื่นเลยสักคำ Jiang Feng ยิ้ม นายมังกรเฒ่าไอแห้งๆ อันที่จริงข้าไล่เจ้าและแม่ของเจ้าออกจาก Palace Dragon Gate แล้วเข้าเฝ้าดูเจ้าเข้าสู่ตระกูลวัง ข้าคิดว่าถึงเจ้าจะรอดจริงๆ เจ้าก็คงไม่ชอบสาวใช้ของตระกูลวัง คุณก็เลยจัดการจูบแบบ baby kiss ให้ผมเหรอ Jiang Feng ตกตะลึงนี่คือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีสิ่งนี้ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่พร้อม และตอนนี้ข้ารับนางเป็นหลานสาวของข้าแล้วเนื่องจากเจ้ากับนางไม่เกี่ยวข้องกัน นายมังกรชรายิ้มและกล่าวว่า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาข้าจะทำสัญญา กับแอนดี้รองผู้ซึ่งคู่ควรกับเธอ ฮีโร่ที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอ ก็คุณปู่คุณแค่อยากจะบอกความจริงของโลกนี้กับฉัน และคุณยังกล่าวถึงอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ เช่น Lord of the วังสังหารมังกร เจียง เฟงพยักหน้า แล้วกองกำลังที่สามคืออะไรต่อไป อัญญประกาศคู่ ปรมาจารย์มังกรผู้เฒ่ายิ้มเล็กน้อย ที่จริงสิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้ผิดไปแล้ว องค์กรอันดับหนึ่งของโลกคือประตูมังกรที่ไม่มีใครเทียบได้ของเรา องค์กรที่สองคือ Dragon Slaying Hall แต่ก็เป็นเพียงองค์กรและองค์กรก็เป็นเพียงชื่อเท่านั้น อัญญประกาศคู่ อัญญประกาศคู่ แม้แต่การจำแนกถ้าคุณดูทั้งโลกจริงๆ อาจเรียกได้ว่าทรงพลังที่สุดหรือสิบอันดับแรกของเจได อัญญประกาศคู่ สิบเจได Jiang Feng ตกตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินคำพูดนี้ดาบวิเศษม็อกซี่ในมือของคุณมาจากเจไดคนหนึ่งจริงๆ เมื่อ Lord of the Dragon Slaying Hall ไปที่นั่นเขาก็พบกับอันตรายบางอย่าง ในท้ายที่สุดทุกคนพบว่าเขาหมดสติห่างจากทางออกของเจไดไม่ถึงสามร้อยเมตรและมีหม้อเสียกำมือหนึ่งอยู่ข้างๆเขา ลอร์ดมังกรผู้เฒ่ากล่าวอย่างจริงจัง นี่คือโมเอ็กซี่จากสิบ Great เจไดหรือไม่ Jiang Feng ตกตะลึงเจไดที่สามารถให้กำเนิดสิ่งประดิษฐ์เช่นโมเอ็กซี่มันควรจะทรงพลังแค่ไหน นึกไม่ถึง แต่ประโยคที่สองที่ตามมาโดยหลอดมังกรชราคือ Jiang Feng ที่น่าตกตะลึงในจุดนั้นด้วยสีหน้างุนงงบนใบหน้าของเขา บทที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด จริงๆแล้วหม้อน้ำบนร่างกายของคุณก็มาจากเจไดองค์หนึ่งเช่นกัน หลังจากที่อาจารย์มังกรชราพูดจบ Jiang Feng ก็รู้สึกว่าเส้นขนทั่วร่างกายของเขายืนอยู่ที่ปลายดาบปีศาจโมเอ็กซี่ มันสามารถดูดซับพลังงานเลือดในร่างกายของผู้ใช้เพื่อโจมตี หากเลือดในร่างกายไม่เพียงพอ มันอาจย้อนกลับมาที่มาสเตอร์ด้วยซ้ำ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกดาบนี้ว่าดาบวิเศษ ดาบนี้มาจากเจไดซึ่งทำให้ Jiang Feng ตกใจ แต่ตอนนี้มีบางอย่างที่น่าตกใจยิ่งกว่าเกิดขึ้นเลี่ยนดิ้งเป็นเจไดหรือไม่ Jiang Feng หายใจเข้าลึกๆและพยายามทำให้หัวใจของเขามั่นคง ดังนั้นเจไดผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสิบเหล่านี้จึงเป็นขุมสมบัติทั้งสิบแห่ง เชี่ยว มีคนที่แข็งแกร่งในสิบอันดับแรกของเจไดหรือไม่ Jiang Feng ตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียง และร่างกายของเขาก็แข็งทื่อทันที ในบรรดาเจไดสิบอันดับแรก มีเจไดที่แข็งแกร่งอยู่คนหนึ่ง เป็นข่าวใหญ่ที่ช็อกโลกจริงๆ ดังนั้น คนที่แข็งแกร่งในหมู่เจไดเหล่านี้แข็งแกร่งแค่ไหน พวกเขาแข็งแกร่งกว่าคุณหรือไม่ Jiang Feng ไม่แน่ใจในหัวใจของเขา ความแข็งแกร่งของคุณปู่นั้นแข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ในความประทับใจหรือโดยจิตใต้สำนึก ไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบกับดราก้อนลอร์ดเก่าได้หากมีชายที่แข็งแกร่งในสิบอันดับแรกของเจได จะมีตัวตนใดที่สามารถคุกคามคุณปู่ได้ ยังมีใครที่เหนือกว่าคุณปู่อีกไหม นั่นจะเป็นการพูดเกินจริง มันทำให้การรับรู้โลกของ Jiang Feng เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ปรมาจารย์มังกรผู้เฒ่ายิ้มและกล่าวว่า แน่นอน มันเป็นไปไม่ได้สิ่งเก่าแก่ที่ทรงพลังที่สุดในสิบอันดับแรกของเจไดไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณปู่อย่างแน่นอน คู่ต่อสู้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าฉันจะยังคง มีได้เปรียบถ้าพวกเขาจัดการโจมตีเป็นกลุ่ม Jiang Feng พยักหน้าการต่อสู้คนเดียวและการต่อสู้กับกลุ่มคนเป็นแนวคิดที่แตกต่างกัน บางคนเชี่ยวชาญในการศึกษาเทคนิคการโจมตีร่วมและการก่อตัว ผู้ที่มีความแข็งแกร่งภายนอกที่แข็งแกร่งร่วมมือกันเพื่อใช้เทคนิคการโจมตีและรูปแบบการโจมตีแบบผสมผสาน มันสามารถคุกคามจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งภายในได้ หากจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งภายในร่วมมือกัน แม้แต่หัวจินที่แข็งแกร่งก็จะสะดุดหากเป็นขุมพลังสูงสุดในสิบอันดับแรกของเจได พวกเขาก็รวมกลุ่มกันเพื่อใช้รูปแบบและการโจมตีร่วมกัน ฉันกลัวว่าแม้แต่คุณปู่จะไม่อยู่ คุณปู่ความแข็งแกร่งของคุณอยู่ในระดับไหน Jiang Feng อยากรู้อยากเห็นจริงๆ ปรมาจารย์มังกรผู้เฒ่ายิ้มและพูดว่า ขอบเขตของศิลปะการต่อสู้นั้นแบ่งออกเป็นความแข็งแกร่งภายนอก ความแข็งแกร่งภายใน ความแข็งแกร่งในการเปลี่ยนแปลงและความแข็งแกร่งของกลุ่มหากคุณยืนยันที่จะนับค่าเป็นความแข็งแกร่งของกลุ่มถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีความแข็งแกร่งของกลุ่มที่แข็งแกร่งในโลกนี้ยกเว้นฉัน จุดอัศเจรีอัญประกาศคู่นอกจากฉันแล้วไม่มีใครแข็งแกร่งเลยเหรอเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ดวงตาของ Jiang Feng ก็เบิกกว้างรูม่านตาที่มืดจะหดตัวลงเป็นไปได้ไหมว่าการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของคุณปู่ถึงความแข็งแกร่งแล้ว มิฉะนั้นทำไมเขาถึงแข็งแกร่งแล้วจะไม่มีคนที่แข็งแกร่งในโลกทั้งใบหรือ อย่างไรก็ตามคุณปู่ไม่สามารถปกป้องคุณตลอดไปได้และตอนนี้คุณกำลังยึดครอง Palace Dragon Gate อย่างแท้จริง และคุณต้องเดินไปตามทางข้างหน้าด้วยตัวเองปรมาจารย์มังกรผู้เฒ่ากล่าวอย่างใจดี Jiang Feng พยักหน้าเขารู้ว่าไม่มีใครสามารถปกป้องคุณได้ตลอดไปสุดท้ายทุกอย่างก็ยังต้องเผชิญเพียงเธอคนเดียวแม่ของฉันเป็นอะไรไป Jiang Feng กังวลมาก นับตั้งแต่ที่เขาตกลงที่จะครอบครองแพเลสลองเมนแม่ของฉันถูกปู่ของฉันพาตัวไปรักษาที่ต่างประเทศสักพักแม่ก็ไม่ได้ยิน